และในช่วง autumn แบบนี้ อากาศอยู่ที่ 5 องศาค่ะ ก็คือวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันหนาวจนต้องไปเอาเสื้อมาใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้ก่อนจะไปรับลูกเรายังมีเวลาเหลือกันอยู่อีกนิดนึง หลุยจะทำเค้กแครอทให้มิชากินค่ะ
มาเริ่มทำกันเลย จริงๆ เป็นหลุยนี่แหละที่อยากกิน นอกจากเมโดวิกที่ชอบมากๆ ก็ยังมีเค้กอีกหลายอย่างที่หลุยชอบเหมือนกัน เค้กแครอทก็คือหนึ่งในนั้น แต่เค้กแครอทที่อร่อยมันหากินยากมากเลยนะ ที่กรุงเทพก็มีไม่กี่เจ้าที่อร่อย ใครมีร้านเค้กแครอทที่มันอร่อยๆ คอมเมนต์บอกหลุยได้เลยนะคะ เดี๋ยวกลับไทยหลุยจะไปทัวร์กิน
เย็นสนิทเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้หลุยเอาไปตากข้างนอกมา แล้วก็หลุยทำการแบบตัดตรงเนี้ย ตักตรงเนื้อเค้กที่มันปูดๆออกมาออกไปด้วย เพราะว่าเนี่ยมันพองขึ้นมาแล้วหลุยจะใส่ frosting เข้าไปหลุยว่ามันจะแบบล้นหรือเปล่าหรือว่ายังไง เพราะว่านี่คือการทำแครอทเค้กครั้งแรกของหลุยนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจ ก็เดี๋ยวจะลองเอา frosting มาใส่ในนี้ดูก่อนว่ามันจะโอเคไหม แล้วถ้าใส่ในนี้มันจะไหลไหม เพราะว่าเราไม่มีหัวบีบ มาลองทำไปพร้อมกันค่ะ เปิดไฟมาให้มันสว่างนิดนึง นี่อันนี้คือ frosting ที่หลุยทำไว้นะคะ ซึ่งไม่ได้ใส่น้ำตาลไอซิ่ง หลุยฝากซาชาซื้อน้ำตาลไอซิ่งมาแล้วซาชาหยิบแบบน้ำตาล <laughs> ใส่ขาวมาให้ <laughs> หลุยก็โอเคไม่ใส่ก็ได้ก็จะได้แบบ healthy ขึ้นมานิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาลองใส่ frosting อันนี้ดูโอ้ยปาดไปเลยในนี้ ให้มันเต็มเต็มดูเขาคือดูใครดู YouTube มา เขาแบบปาดปาดให้มันเต็มถ้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็มันพูนๆนิดนึง นี่เสร็จแล้วเขาก็จะนี่เหรอ อะไรอ่ะ โอ๊ย ไม่ได้อ่ะ ได้แค่นี้แหละอ่ะกินแบบนี้แหละ โรยผงอะไร โรยถั่ว จบ เดี๋ยวลองดูแบบนูนๆ มันอาจจะโอเคกว่า หรือว่าแบบจริงๆแล้วมันแบบมีโดมมันจะสวยกว่า อันนี้แบบมีโดมซึ่งก็คือไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้มันแค่แบบแบนกว่านิดหน่อย Frosting หมดแล้ว เหลือ2ชิ้น และนี่ก็คือเค้กแครอทของหลุยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆ นี่น่ากินไหม ก็คือมันดูแบบ เละเทะนิดนึงก็เป็น feel homemade เนาะ เอา อันที่มันไม่พูนละกัน เพราะว่าเนื้อเค้กมันน้อย แล้วก็ frosting มันเยอะนะคะ <laughs> ใส่ช้อนอันนี้แหละ ตื่นเต้น นี่ให้ดูเนื้อเค้ก ถูกต้องนะเนื้อเค้ก หวานไปหน่อยอะ สูตรนี้อาจจะต้องลดน้ำตาล มันยังไม่ฉ่ำแบบ เหมือนที่ชอบกินอะเดี๋ยวต้องมีรอบสองแน่หลุยจะกลับมาแก้มือให้มันฉ่ำกว่านี้ คือจะบอกว่าจริงๆมันไม่แย่เลย แต่ว่ามันแค่แบบ หวานไปนิดนึง แล้วก็หลุยอยากให้มันฉ่ำกว่านี้ เก็บไว้ให้ลูกชายกิน มิชาจะชอบกินไหมนะ ถ้ามิชาไม่กิน หลุยกิน บาบูชก้ากิน บาบูชก้าจะกินไหมอะ มันเป็นแครอทอะ ปาชาไม่ชอบกินผักด้วย เอ้า แล้วถ้าไม่มีคนกินทำยังไงอะ ครีมชีสอันนี้หลุยใส่ มีครีมชีสแล้วก็โยเกิร์ตผสมกันนะคะ เป็นแบบ healthy นิดนึง นิดเดียว ไป อาบน้ำแต่งตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าไปรับลูกกัน
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงนี้นะคะ ท้องฟ้าอึมครึมเกือบทุกวันเลย บรรยากาศแบบนี้ในเมืองหนาวมันดูเหงากว่าในเมืองร้อนอีกว่าไหม แต่หลุยก็ไม่ได้เหงานะ แค่รู้สึกว่ามันเหมือนแบบ feel มันดูเหงาเหงาเฉยๆอะ
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปรับลูกชายกัน ก็ ระหว่างที่อาบน้ำแต่งตัวนะคะ ฟ้าก็สว่างขึ้นมาเฉยเลยเนี่ย ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าแล้ว และในช่วงออทัมแบบนี้ อากาศอยู่ที่ 5 องศาค่ะ <laughs> ตอนนี้หลุยพูดมันเริ่มมีแบบมีไอออกมาจากปากแล้วนะ แต่ว่า ในนี้นะ ในกล้องน่าจะไม่เห็น
อ๋อแล้วก็สภาพท้องถนนที่มันเปียกแฉะแบบนี้ก็เพราะว่า มันฝนตกค่ะ แต่อันนี้คือดีขึ้นแล้วนะ ก่อนหน้านี้มันน้ำนองกว่านี้อีก ปัญหาน้ำนองพื้นนี่มันมีทุกประเทศไหมนะ แล้วอันนี้ตรงตึกด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียนค่ะ ช่วงเด็กๆเข้าเรียนเลิกเรียนเนี่ยรถก็จะติดเป็นพิเศษนิดนึง ดีที่เราบ้านไกลเดินไปรับได้สบายๆ ถึงโรงเรียนแล้ว
โอ้ ใส่รองเท้าก็ผิดข้าง รองเท้าก็กลับด้านอะไรเนี่ย หยิบออกมา วางไว้ครับ วางไว้ลูก เร็วๆเข้า เร็วๆเข้า ไป let's go เดี๋ยววิ่งไปนู่นละ ไม่รอมาม่าเลย เขาบอกเขาจะรีบวิ่งกลับบ้านไปกินข้าว
เดินออกจากโรงเรียนไม่ทันไรก็ต้องหยุดเล่นน้ำกันก่อน เจ้าเด็กเขาชอบมากน้ำนองพื้นแบบเนี้ย หลุยก็ปล่อยให้เล่นไป 10 นาที แล้วก็เดินกลับบ้านกันต่อค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ ลืมถ่ายตอนที่มิชากินเค้กแครอทนะคะ ก็คือเนี่ย สภาพอันนี้คือที่มิชากินนะ แล้วเขาบอกว่ามาม่ามิชากินหมดแล้ว แล้วเขาก็จะกินอีกอันหนึ่ง ก็คืออันนี้ ที่เขาเล็มไปแล้วนิดนึง แล้วอันนี้เขาก็เล็มไปแล้ว แล้วเขาก็ ยังไง ยังไงไม่รู้ หลุยก็ เก็บก่อนดีกว่า กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินขนม และนี่ก็คือเพิ่งกินข้าวเสร็จไปนะคะ แล้วก็ต่อด้วย Dragon Fruit ชอบกินมากแก้วมังกร สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า มิชา bye bye เร็ว bye bye see you again.